ชาวไทยด้วยกันยังไงบ้างคะ
ค่ะก็เอ่อ วันนี้ชาก็มาช่วยเหลือทุกอย่างอะนะคะ ก็แล้วแต่ที่ทำอะไรได้มากที่สุดนะคะ แล้วก็เอ่อ ก่อนหน้านี้ก็มีไปช่วยตามที่ต่างๆบ้างแล้ว แล้วก็ เดี๋ยวก็เอ่อแล้วก็บริจาคเงินไปบ้างแล้วด้วยส่วนของชาเอ่อเป็นส่วนตัวของชาเอง
อยากให้กำลังใจอะไรกับคนที่ ท้อแท้
เออประสบภัยบ้าง
คือชารู้สึกว่าเหตุการณ์ครั้งนี้มันแบบมันมันค่อนข้าง เยอะเยอะมากกว่าทุกๆปีที่ที่ผ่านมามากเลยนะคะ แล้วก็คนที่โดนไปก็โดนเรียกว่าแบบว่ามันไม่มีที่อยู่ที่นอนนี่เรียกว่ามันก็ สุดๆแล้วอะค่ะ ก็รู้สึกว่าเราก็ต้องมาช่วยกัน แต่ว่าคนไทยส่วนใหญ่นะพี่แท่งเนาะ
ครับ
มีอะไรก็เราก็ช่วยกันตลอดเวลา
อืม
ใช่ไหมพี่
ใช่ <laughs> แน่นอนแน่นอนเราไม่ทิ้งกันอยู่แล้วครับ
ตอนตอนมีสึนามิเราก็ช่วยกันเต็มที่คนไทยเราก็ช่วยกันเต็มที่ตอนนี้เราก็ถึงเวลานี้ใช่ว่าเที่ยวนี้หนักน่าดูเหมือนกันนะคะเราก็ต้องพยายามช่วยกันเพราะว่า เอ่อส่วนใหญ่ตอนนี้เท่าที่ได้ยินอยู่อาหารก็ยังพอได้อยู่ แต่ว่าเครื่อง ของเครื่องใช้ที่ต้องใช้ในชีวิตประจำวันอ่ะจะ ขาดขาดหายค่ะขาดหายขาดแคลน
พี่เทพนะคะวันนี้มาช่วยอะไรยังไงบ้าง
ก็เต็มที่ครับที่ทุกคนต้องการนะครับกำลังกายกำลังใจกำลังทรัพย์ ใส่กันให้สุดหมดกระเป๋าครับนะครับแล้วก็ อยากจะส่งรอยยิ้มส่งใจดีๆตรงนี้ยังมีอยู่นะครับ ฝากไปถึงพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกคนที่เดือดร้อนนะครับว่าไม่ต้องห่วงพวกเราเป็นกองหลังกองหนุนเต็มที่เต็มอัตราศึกครับทะเลใจของพวกเราเนี่ยส่งไปดับทะเลน้ำท่วมให้ได้
นี
นะฮะไม่ต้องห่วงจริงๆนะครับจริงๆนะครับใจเย็นนิดนึงอดทนหน่อยนะครับของทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะส่งผ่านไปให้ถึงมือทุกคนนะครับอดทนหน่อย
่
จะมี
ไปแล้วครับผมไปเมื่อเช้าไปศูนย์อพยพที่ดอนเมืองมานะครับแล้วก็ไปรับผู้อพยพที่จากนวนคร
อ่าเป็นยังไงบ้างคะได้
น้ำท่วมตอนนี้ก็ย้ายมาอยู่ที่ชั้นสอง อาคารเอ่อระหว่างประเทศเก่าฮะดอนเมืองตอนนี้ก็เมื่อวานก็วันนี้ตอนเช้าไปไปสร้างที่ที่อยู่อาศัยให้ ไปทำเต็นท์ให้เอ่อประมาณ สามสี่ พันครอบครัว ย้ายมาครับ แล้วตอนนี้เดี๋ยวอาจจะ รอบจาก ตอนค่ำๆเย็นๆอาจจะต้องไปช่วยพี่สาวครับ
คนของ
คลองรังสิตครับ พี่บอกว่ามาน้ำมาฝั่งถนนนู้นแล้ว กำลังจะข้ามถนนมาเข้าบ้านครับ
พี่หนูว่าหนูอยากให้พี่ช่วยห้ามน้ำเลยดีกว่าได้ไหมอ่ะ
โอ้โหไม่รู้จะจับยังไงจับยากครับ
จะได้ จะได้จบเลยอ่ะ
<laughs> ก็ก็ก็สวดมนต์อยู่ครับสวดมนต์อยู่
แล้วทางบ้านพี่สาวมีได้เตรียมการไว้บ้างก่อนหน้านี้ไหมคะ
มีแบบ
ก็ยกของขึ้นชั้นสองแล้วครับครับ ยกของขึ้นชั้นสองแล้วก็เตรียมเตาแก๊สอะไรไปทำกับข้าวชั้นสองแล้วครับ นะฮะแล้วก็เตรียมพวก ไฟฉายเตรียมอะไรอย่างเงี้ยฮะตามที่ตามที่ได้รับการแนะนำครับ
ได้มิซ่ามีเจอ
ติวานนท์เป็นไงอะติวานนท์มาแล้วไม่ใช่เหรอ
ติวานนท์ยังโอเคอยู่ จะให้แหม
สบายใจไปหรือเปล่าเนี่ย
จะให้แบบแย่ถึงไหน
เตรียมรับมือไหมคะ
ดอนเมืองมาแล้วนะคะตอนนี้ คือตอนแรกก็ก็พูดตรงๆว่าก็งงอยู่เหมือนกันว่าจะทำยังไงเพราะว่าบางคนแบบว่า
ใช่ ติวานนท์ทำเฉยเดี๋ยวเหอะ ไม่เคยเจอ
ซื้อถุงซื้อถุงทรายมาเป็นแบบว่าเป็นร้อยๆอะไรเงี้ยแต่ว่ามันน้ำน้ำมันเข้าทุกที่อ่ะมันเอาไม่อยู่อ่ะ ก็ฉันก็คิดว่าก็คงจะทำให้แบบดีที่สุดเท่าที่เต็มที่แต่ว่าถ้าก็ในเมื่อคนอื่นโดน เราต้องโดนมันก็ต้องโดนอ่ะถ้าเราหนีไม่พ้นมันก็ต้องหนีไม่พ้นนะคะมันก็มีแต่วิธีเดียวตอนนี้ที่ ยังโชคดีอยู่ที่ว่าก็ตรงบริเวณที่ท่วมมาน้อยก็ใช้เป็นว่าตอนนี้เรายังไม่ได้โดนอะไรมากเราก็ใช้กำลังทรัพย์ของเราใช้เวลาอะไรที่เราไปช่วยได้ก็เหมือนอย่างที่แท่งทำเนี่ยแต่อาจจะไม่ได้ทำขนาดนั้นพี่แท่งพี่แท่งผู้ชายไป กางเต็นท์สามสี่พันเต็นท์ในขนาดนั้นแต่ว่าฉันก็ใช้แบบเอ่อกำลังทรัพย์แล้วก็ออกไปช่วยดูทำอะไรอาหารหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไปช่วยตามตามที่เท่าที่เราจะช่วยได้ค่ะ
พี่คิดว่าเราต้องแก้ไขระยะยาวไงบ้างคะเรื่องธรรมชาติเพราะเราทำร้ายเขาไม่เยอะอะไรเงี้ย
คือจริงๆตอนนี้ถ้าพูดตรงอ่ะมันก็ถึงเวลาที่ธรรมชาติเอาคืนแล้วนะคะเพราะว่าในมุมมองของชาเพราะว่ามันค่อยๆมาเป็นทีละลอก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 แล้วก็เออในความคิดชาติว่าไม่มีอะไรที่มันจะ มนุษย์เราต่อสู้ธรรมชาติยากอ่ะไม่มีอะไรเหนือธรรมชาติไปได้หรอกเพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกอ่ะที่เขาว่าให้ช่วยกันรักษาธรรมชาติเนี่ยชาคิดว่าตอนนี้อาจจะสายไปแล้วด้วยซ้ำไป เพราะว่าธรรมชาติก็เริ่มกลับเอาเอาคืนทีละเล็กทีละน้อยแล้วฉันก็คิดว่าอาจจะมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเพราะฉะนั้นต่อจากนี้ไปเราคงต้องเอ่อระวังกันให้มากขึ้นนะคะการสร้างบ้านต่อไปสมมติน้ำแห้งไปที่นี้อาจจะต้องสร้างมากขึ้นเปลี่ยนเปลี่ยนวิธีแล้วก็พยายามปลูกต้นไม้แล้วก็พยายามทำตามเอ่อดำริของท่านเอ่อพระพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพราะว่าท่านก็ได้เตือนเรามาก่อนหน้านี้หลายครั้งแล้วก็นักวิทยาศาสตร์ที่เก่งๆที่บอกไว้เขาก็บอกเราไว้หลายครั้งแล้วแต่ว่าพวกเราก็ไม่ได้ฟังกันเองอะนะคะ ตอนนี้ตอนนี้ก็คงต้องใช้วิธีการหาทางที่เอ่อเรียกว่าอะไรอะ วิธีที่จะทำให้แก้ปัญหาแล้วล่ะเพราะว่าเรามาแก้กันที่ปลายเหตุแล้วอะ
ชามีได้คุยกับน้องกายว่าเออระวังนะไปไหนมาไหนระวังน้ำท่วม
คือตอนนี้มันตอนนี้มันก็มันก็ท่วมไปหมดแล้วนะคะมันก็อยู่ที่ว่าตรงไหนเป็นยังไงแต่เขาก็รู้อยู่ค่ะเขาก็ระวังระวังอยู่ อ๋อไม่ได้ยินไม่ได้ยินเสียงหนูเหรอจ๊ะพี่
ใช่ใช่มันกลาง
วางอะไรคะเกี่ยวกับงานไหมคะ
อ๋อตอนนี้ตอนนี้แค่ไม่มีอะไรค่ะก็มีฉันเพิ่งถ่ายละครเสร็จไปก็ก็เพิ่งจบไปแต่ว่าตอนนี้ถ้ามีก็มีถ่ายหนังแต่ว่าช่วงนี้ตรงที่ชาติถ่ายหนังอยู่นะมันไม่ท่วมอะค่ะ
เห็นไหม
ค่ะ
ทำงานได้ตลอด
ยังทำได้อยู่ค่ะแล้วก็ที่บ้านไม่ท่วมแล้วแล้วแล้วบ้านคุณเป็นยังไงฮะสุวรรณมณี
ก็ไปย้ายไปอยู่ชั้นสองแล้วครับ
จริงว่า
ครับผม
ตายแล้ว
ผมคาดว่า
ทำไมไม่ย้ายมาอยู่บ้านดิฉันนะ
คงจะได้เปียกพร้อมกันทั่วประเทศแน่นอน ตอนนี้ทีมกทมกำลังรับศึกทีมน้ำเหนืออยู่
กลายแบบว่าจะสบายไปไหนอ๋อนี่โดนไปแล้วใช่ไหม
คิดว่ามาครับ ก็ดีครับ
ก็เรียกว่าเตรียมการรับมือ
เปียกด้วยกัน
แต่จริงๆมันโดนแล้วมันก็โดนด้วยกันแหละเพราะว่ามันมามันก็มาแล้วเป็น
เปียกด้วยกัน ครับ
มันก็คงจะโดนมากโดนน้อยอ่ะว่าอย่าง
ตอนนี้ก็คงจะร่วมกันแก้ปัญหาเฉพาะหน้าก่อน
ค่ะ
เดี๋ยวทอน้ำไปแล้วก็วางแผนกันใหม่ ครับ
ก็เป็นว่าตอนนี้พวกเราทุกคนเนี่ยนะคะรวมทั้งชากับพี่แท่งด้วยเนี่ยก็มาส่งกำลังใจนะคะแล้วก็จะมาบอกว่าเราก็จะพยายามช่วยเหลือ
ครับ
ทุกคนให้มากที่สุดไทยช่วยไทยเนี่ยแหละค่ะ